สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเห็นหน้ากลมๆแบบนี้นะคะวันนี้พาพี่น้องมากินข้าวจ้าพี่น้องกินข้าวกับตำแตงไข่ต้ม6ฟองแล้วกะนี่หมูแดดเดียวติดมันพี่น้องนี่อีแม่เพิ่นพึ่งมักให้จ้ะมักแล้วก็ตากแดดพ่อเขาเรียกแล้วหึมๆห้ามๆพี่น้องแล้วก็เอามาทอด
สวัสดีจ้า กำลังดีกำลังดี
แซ่บค่ะกับข้าวเหนียวเด้อค่ะนี่อีแม่เพิ่นก็นึ่งให้ใหม่เอาปั้นหน่อยปั้นใหญ่อ้วน
โอ้ย ช้อนเลย
เอาช้อนเลยนะ
เออนั่นละ
เอาอีกขี้เกียจจบให้เยอะ อ่ะตอนนี้ว่าเอ็มค่อยว่ากัน
นั่นแหละ พอกัน
มาเด้อค่ะเด้อมากินข้าวน้ำกันค่ะพี่น้องจ้า ไม่อยากสิเศษเลยค่ะ
สุดยอด
อ้าวเอา
ไม่รู้จะอยู่ยังไงแล้วเนี่ย
อาบน้ำท่านนี่แล้วอยู่เหงื่อกระแตกเหรอ จำแตง
จำเบ้อ
ช่ำๆพี่น้อง
ร้อย
อร่อย
อื้อหื
เอาใค
อ
รสิหมดบ่บัว เอาหมดดอก เอาน้ำปลาก็มีนะเอาไหม
อืม
จิ้มกับตำแตงก็อร่อยแล้ว
ไปแล้ว
ผักเนี่ยเอามาตกแต่งคือเลยพี่น้องเด้อ โอเคเลยนะ
ค่อยดูค่อยกินเปลือกมะนาวไปด้วย <coughs> มันเลยเนี่ยจะตรงนี้ปี
ผมเด้อค่ะ สดเอารสวัน
อืม
พี่น้องถามว่า เจ้ากินเผ็ดบ่ ถ้าตอนท่านในท้องอ่ะกินเผ็ดพี่น้อง30 40 40หน่วยแต่ว่าพ่อท้องนี่กินบ่เผ็ดจ้ะแล้วตำบักพริกสดนี่ประมาณ 2-3 หน่วยแล้วค่ะแล้วก็ ตำเสร็จเรียบร้อยแล้วค่อยตัดพริกแห้งเลยจ้ะตัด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 แล้วก็มาโรยใส่ เพิ่มสีสัน หายห่วงความเผ็ดจ้ะพี่น้องจ้ะ เอา ตำแตงคู่ไข่ต้มจริงนะ
อืม
หนูว่าจะทำแบบยางมะตูมก็ต้องมาตูมแล้วล่ะ เอาซุกๆนี่แหละ
ไม่ต้องตูมนะแบบนี้จะร้อน
แซ่บไร กินยังก็แซ่บค่ะพี่น้อง โปรกาแฟ B7 เพื่อสุขภาพจะหมดเขตแล้วนะคะพี่น้องจ๋าใครที่มีปัญหาในเรื่องของควบคุมความดันนะคะเป็นเบาหวาน ลดน้ำตาลในเลือดไขมันคอเลสเตอรอลนะคะร่างกายอ่อนเพลียตื่นขึ้นมาบ่สดชื่นเด้อพี่น้องเด้ออยากแนะนำเด้อดื่มกาแฟ B7 เพื่อสุขภาพประจำทุกวันวันละ 1-2 ซองก่อนอาหารเช้าด้วยค่ะพี่น้องจ๋าโปรโมชั่นแคมเปญนะคะพี่น้องจ๋าซื้อ4กล่องใหญ่แถม4กล่องมินินะคะในราคาเพียง990 บาทส่งฟรีปลายทางฟรีด้วยค่ะ ขายดีมากค่ะพี่น้องจ๋าเป็นสินค้าติดท็อปทางเพจเลยนะคะพี่น้องในเรื่องของสุขภาพนะคะ ใครที่ยังไม่เคยดื่มแนะนำนะคะในเรื่องของสุขภาพอย่างที่หลาบอกด้วยค่ะ ช่วยได้จริงๆ นี่ หมูมัน หมูล่ะมากินหมูแบบติดมันไหมค่ะ บ่ติดมันมันบ่แซ่บ ใช่ปะ
อืม
หนูกินไข่หมดแล้ว1ฟอง ฟ้าหมดกี่ฟอง
อันนี้ ครึ่งฟองอันนี้อีกครึ่งก็ฟองนึงพอดี
มันหมูนี่มันอร่อยเนาะ แม่เป็นทอดไข่โบราณเลย แม่กินน้ำโบราณก่อน
อร่อยเลย
บักแตง2หน่วยใหญ่นี่ค่ะ
รสชาติเป๊ะ
อร่อยใช่ไหม
อืม
ตำบักแตงเผ็ดหลายก็แซ่บพี่น้อง บักแตงมันต้องรสชาติกลางๆแล้วป้าเนาะความเผ็ดอ่ะเพราะว่าบักแตงเพราะมันถือความเผ็ดมันแห้งเผ็ดค่ะพี่น้อง มันๆอย่างนี้อร่อย
อันนี้ก็น้ำปลาร้าก็นัว เป๊ะ
ฮะ
อืม
เราให้กิน มีหมูแดดเดียวเยอะลูก เต็มอยู่สวยง่ายมึงนะ
หมาก็ชอบเนาะ
ครับ กินหยังก็แซ่บค่ะพี่น้องเลยเนี่ย หากินเขาเมื่อเป็นถ้วยเป็นถ้วยผมได้จ้ะ ข้าวเจ้า มื้อเช้านี่ก็เมื่อเป็นถ้วยนึงไงเพิ่นเฮ็ดแนวกินมาให้ เฮ็ดมาบ่ได้ก็เมิดบัดนั้น
มะนาว สักห้างมั้ง
ขมเปลือกมันอ่ะ
ขมดิ
กินมะม่วงแล้วสั่นล่ะ บางคนเขาก็กินเปลือกมะนาวด้วยนะป๊า
บ่ ขม
มันก็ไม่กิน มันก็ขมเหมือนกัน
ขายดีนะตำแตงเนี่ยเหลือแต่เครื่องแป๊บเดียว
สองหน่วย ได้แจก
เอาพริกออกสักหน่อยก็ดี
เอา มากันเลย มันเป็นเมนูง่ายๆแต่มันอร่อยเนาะ เอาอยากคู่กัน
ทำไมนี่ขายน่าจะ กินน่าจะขายดีนะ
ใช่ไง
หมูแดดเดียว คนคงชอบกันเยอะ
ใช่ต้องติดมันด้วยนะ
ต้องอย่างนี้นะ
ว่าติดมันพี่น้อง มันต้องมีติดมันนิดๆแกมๆไปนะว่ามันแห้งมันแข็งมันแซ่บ
หมูแป้ง แพงเกิน
แต่ถ้ารสชาติดีคุณภาพดี พี่น้องมันก็ซื้อเลย เพราะว่ามันต้องให้หมองตากแบบดีๆเลย
มันแดดแบบแดดเดียวเลยตอนนี้ยังดีมาก
หนูกินหมด2 ฟองแล้วนะ
หนึ่งสอง
หนู2 ฟอง จริงหนูไม่โกหก
อะไร
ป้าเลยที่โกงหนู
เติมเหลือครึ่งเดียววะ มันต้มครึ่งฟองว่ะ
ใครแบบไหนไม่เกินฟอง ใครเจ้ายังมี2หน่วย ของน้องบัวก็ยังมี2หน่วย นี่เครื่องฟองกับตายด้วย เนาะพี่ไอ พอจะสมหวังมาได้ เวลาแม่ เฮ้ย
เออ
พี่ไออยากกินนั่น
เดี๋ยวไม่ไง
อ่ะให้ชิม
นี่มุ่นเดี๋ยวเหนือเดี๋ยวไม่ได้ เป้านั่นแหละไม่เป็นไร
แม่หมักอร่อยมากเลย
อะไรยังไงก็บอกไปดิ
หมักแบบบานๆนะพี่น้องมันจะหอม
อืม
ชูรสของเนื้อหมู จะไม่คาวนะ
อืม อ๋อ
ตอนหนูเป็นเด็กอะ ตาหนูอะ เพิ่นได้เนื้อ มา เนื้อติดมันนี่แหละ เนื้อวัวไหมพี่น้อง ยายแล้วก็สิเอามา เอียบ ให้เป็นเส้นจังซี่ล่ะไม่เอียบไม่เบืองเอียบแบบลาวบ้านเฮาไหม ตากแดด แล้วยายแล้วก็เอามากีเด้พี่น้องกีใส่เตาถ่านให้กิน ปั่นข้าวเหนียวโอ้ยจำเจ้าบอกแซ่บแซ่บ แซ่บบ่คัก ทุกมื้อนี้ก็กินน้ำยายคือกันอีกยายผู้หนึ่งยายพุดจ้ะ ยายพุดก็เอามาให้หลานดูมื้อคืนก็กิน ไข่เฮาก็ขายดีเด้ นั่งกินอยู่ลูกก็เตะท้องตึงๆ ดิ้นแห้งๆพี่น้อง ขอจะไปนั่งบ้านเขากินจะจบคลิป อย่าเอาตอนมันหนูนะ ห้ามมาตอนนี้ แซ่บ จัดเด้อพี่น้องเด้อ มันเป็นเมนูบานๆเฮาเมนูง่ายๆ
โอ้แม่งวันกวน
แต่ว่ามันเจริญอาหารมากพี่น้องมันแซ่บ เนาะป้าเนาะไข่ต้มตำแตงเนื้อแดดเดียวหมูแดดเดียวสิพี่น้องจ้าข้าวเหนียวข้าวสวยแซ่บหมดเด้อค่ะพี่น้องจ้าเอา คลิปนี้ก็มากินข้าวแซ่บๆให้พี่น้องเมืองซื้อเด้อค่ะเด้อผู้ใดอยากกินได้นี่คือแน่กินบอกกับตำแตงไข่ต้มนี่แหละค่ะพี่น้องจ้าเอาสำหรับคลิปนี้อิหล่าพากินกับเพจมิสิกไปแล้วสวัสดีจ้า